สวัสดีครับพีเพผมวันนี้เพจะมาขออวยนะครับผมหลังจากใช้งานตัว iPhone 15 Pro Max ที่พีซื้อมาใช้ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ และพีจะไม่ขอพูดถึงเรื่องความร้อนนะครับ อย่าถามเรื่องความร้อนเพราะว่าความร้อนมันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปที่อวย iPhone ว่าทำไมพี่นะครับผมจึงเลือกใช้ตัว iPhone 15 Pro Max ผมหลังจากที่พี่ใช้ตัว iPhone 14 Pro Max มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างผมในการใช้งานอย่างแรกที่พี่ชอบพี่ขออวยเลยเรื่องคือการถ่ายวิดีโอครับวิดีโอคืองานดีมาก คือทำหน้าชัดหลังเบลอหมวดภาพยนตร์นี่คือ work มากครับ บอกเลยว่าในการถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ หมวดวิดีโอของ iPhone นี่เป็น the best มากที่พีชอบครับ คือพีครับผมทำการถ่ายวิดีโอนี้พีบันทึกด้วยกล้องหน้าของวิดีโอของ iPhone 15 Pro Max ผมตอนนี้เห็นไหมฮะว่าสีสันผมขนาดขับรถแล้วนี่ คือสีสันมันดีมาก work มากเอาตรงว่ากล้องหน้าวิดีโอน่ะ 4K 30 เฟรมในหมวดภาพยนตร์นะครับ แต่ถ้า 4K 60 เฟรมในโหมดทั่วไปถือว่า work จริง เอาตรงนะ มันถ่ายวิดีโอดีมาก กล้องหลังนี่ 4K 60 เฟรมครับ เอามาทำ slow motion คือ work มาก แล้วไมค์ผมไมโครโฟนของ iPhone นะครับ เก็บเสียงดีมาก บางทีอ่ะพี่ไม่ต้องใช้ไมค์แยกครับในการบันทึก คือมัน work มาก เอาตรงว่าใครทำคอนเทนต์ต่างๆครับ ลง TikTok ลง IG ลงอะไรก็แล้วแต่ตัวเองครับผม บอกเลยว่าตัววิดีโอของ iPhone คือตัวจบแน่นอน กับตัวนี้หายห่วงครับ กันสั่นนี่คือโคตรเทพ เอาตรงว่าคลิปนี้ขออวยเลยว่า iPhone มันดีขนาดไหน คือกันสั่นนี่แบบโหใช้งานมา 14 วันนี่แบบว้าวมาก กันสั่นมันดีกว่าตัว iPhone 14 Pro Max อ่ะ คือแบบโคตร work อ่ะแบบโหแบบ คือมันแบบสุดๆอ่ะในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่งานวิดีโอนี่พี่ให้เป็น the best เลยครับในการใช้งานครับ เช่นพี่กระโดดเฉยๆครับ กันสั่นคือมัน work จริง เอาตรงว่ากันสั่นในการใช้งานคือมันแบบสุดๆ หลังถ่ายดีกล้องถ่ายดีวิดีโอนี่หายห่วงครับ ถ้าพีให้คะแนนนะครับหมวดวิดีโอพีให้ไปเลยเต็ม ณ ปัจจุบันนี้ของสมาร์ทโฟนนะ อันนี้แบบขออวยเลยว่างานวิดีโอของ iPhone นี่เป็น the best มาก ไม่มีรุ่นไหนสู้ เอาตรงนะไม่อันนี้ไม่อวยครับ พูดตรงๆแล้วแบบอยากอวยได้แหละ ถ้าอวยก็คืออวยว่ามันไม่มีรุ่นไหนสู้ คือพี่ไปลองตัว S23 Ultra ครับ สีมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ มัน skin tone ของสีมันเอามาเกรดสียากมาก iPhone ครับเกรดสีง่ายมาก เอาตรงว่า iPhone นี่เกรดสีแบบโคตรง่ายอ่ะ เอาตรงง่ายดีเนาะแล้วต่อไปที่พี่ชอบนะ คือพอร์ต Type C ครับ ที่ใช้มา 2 สัปดาห์รู้สึกว่าพอร์ต Type C เป็นอะไรที่ work มาก โคตรโคตรดีอ่ะพอร์ต Type C อ่ะพีเชื่อมต่อผ่านตัว SSD External ครับ บางคนถามมาเยอะมากว่าใช้รุ่นไหน จริงๆเนี่ยความเร็วต่างกันของ SSD External ทำให้แตกต่างกันมากมายครับดังนั้นใช้รุ่นไหนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่ความคงทนของ SSD ครับ ความเร็ว 1,000 เมกต่อวิก็เพียงพอในการใช้งานหรือว่า1จิกต่อวิก็เพียงพอครับ เอาจริงอ่ะพี่ใช้แค่ 1,000 เมกต่อวิก็เพียงพอมากครับผมในการเอาไป render ไฟล์ เอามาดึงไฟล์ export ไฟล์ import ไฟล์จากตัว SSD ครับ ถือว่าตัวนี้มันหายห่วงแน่นอนครับผมในการใช้งานพอร์ต Type C เป็นสิ่งที่พี่รอคอยมาตั้งแต่พี่ใช้ iPhone มาตั้งแต่ iPhone 3GS ครับ เพิ่งมาปรับเปลี่ยนเป็นพอร์ต Type C มารุ่นของตัว iPhone 15 Pro Max ถือว่าเป็นอะไรที่มัน work มากครับ บอกตรงว่าพอร์ต Type C คือมันชาร์จอิสระมากครับ พี่เอาหัวชาร์จของตัวแท็บเล็ตของตัว Android มาชาร์จ มันก็ปกติผมความร้อนก็เหมือนเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ที่ดราม่าเยอะมากครับว่า เฮ้ย เราใช้หัวชาร์จยี่ห้ออื่นน่ะ มันจะร้อนมากมายไหมเอาตรงนะอย่างน้อยวัตต์มันก็ถึงที่25 ครับ เราชาร์จหัวชาร์จ 45 วัตต์ 50 วัตต์ 60 วัตต์สายชาร์จมากสุดก็ ไม่ถึง 20 25 30 วัตต์ครับของ iPhone ดังนั้น หัวชาร์จตัวไหนก็สามารถใช้ได้ครับผม จริงๆเนี่ยรอบแบตเตอรี่เนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบครับ แต่พี่อ่ะสุขภาพแบตที่พี่ใช้มาก็พี่ชาร์จมาเกือบ 23 รอบแล้วครับผมตั้งแต่ 2 อาทิตย์ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ใช้งานมาแบตเตอรี่ก็100%ประจำครับ คือพี่อ่ะใช้งานมาน่ะไม่เคยปล่อยให้แบตหมดครับ แต่บางทีครับตัวนี้มันตัดแบตหมดเนาะแต่เอาจริงนะพี่ใช้งานตั้งแต่ iPhone 4 Pro Max แบตพี่ไม่เคยต่ำกว่า 90 ครับ ก็คือใช้หัวชาร์จธรรมดานี่แหละไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับ แต่แนะนำว่าเป็นหัวชาร์จ Apple ก็ดีครับ 20 วัตต์นั่นแหละเป็นหัวชาร์จที่แนะนำแต่พี่ชอบครับพอร์ต Type C อิสระมากครับผมในการใช้งานตัวนี้เป็นอะไรที่ work สุดๆเอาตรงว่ามัน work มาก พอร์ต Type C นี่เป็นอะไรที่ชอบอ่ะ ชอบสุดๆเอาตรงๆว่าพอร์ต Type C นี่แบบประทับใจต่อไปที่พี่ชอบครับคือการใช้งานกล้อง กล้องนี่ครับ คือความคมของภาพครับ มันจะมีความ skin tone ที่คมกว่า iPhone 14 Pro Max ที่พี่เปลี่ยนมานะ เอาตรงที่พี่เปลี่ยนมา รู้สึกว่า skin tone ของมันครับผมในการใช้งานตัวนี้ คือมัน work จริงๆอ่ะ work มากอ่ะในการใช้งานตัวนี้รู้สึกว่า skin tone ครับ มันออก skin tone ที่ออกคมๆ และ skin tone เนี่ยสกินไม่ว่าสีวิดีโอครับ มันแบบถ้ากล้องหน้าผมภาพยนตร์ครับมันจะเป็นแบบมันนวลๆตาดีในการใช้งาน ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก เอาตรงว่า มันตอบโจทย์พี่อ่ะในเรื่อง skin tone ในเรื่องรูปภาพอ่ะเพียงการถ่ายกล้องหน้า กล้องหลัง ตัวรูปภาพผมถ้าเหมือน portrait 1x เนี่ยมันจะได้ 24 ล้านพิกเซลครับ มันเอา 12 ล้านกับ 24 ล้านฟิวชั่นกัน แบบเป็นที่พี่ชอบ มากอ่ะโคตรโคตรโคตรดีอ่ะ อันแบบว่าขออวยแล้วกันครับ ข้อนี้คือ portrait ครับ เราซูมไปปั๊บ ภาพมันไม่แตกครับ เพราะว่ามันถ่ายเอาฟิวชั่นของ 12 ล้านกับ 48 ล้านพิกเซลในการ collab กันครับทำให้เกิดภาพ 24 ล้านพิกเซล คือมัน work มาก โคตร work กันในการใช้งานตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบพีประทับใจมากผมในการใช้งานตัวนี้ เป็นสิ่งที่ชอบมากขออวยแล้วกันครับ ใน iPhone ที่ใช้มากับสิ่งที่พีเจอแบบนี้แหละรูปภาพเนี่ยคือดีมากครับในการถ่ายเอาตรงนะ แล้วก็พวกหมวดนะผมในการซูม 5 เท่าอ่ะใน iPhone Pro Max นะ15 Pro Max ก็ถือว่าดีนะ มันความคมทางภาพก็เพียงพอในการใช้งานครับ แต่อาจจะไม่สู้ตัว S23 Ultra เนาะที่เขาคูณ 100x หรือว่าตัวที่ความคมชัดของเขาจะมากกว่านะครับ แต่ iPhone ก็พี่ว่าก็เพียงพอในการใช้งานตัวนี้มากครับผมในการใช้งานเนาะก็ถือว่าเพียงพอครับมากๆอะไรในการใช้งานตัวนี้ แล้วสิ่งที่พี่ชอบอีกครับคือ CPU ครับ A17 Pro อ่ะ เล่นเกม ROV ปรับได้สูงสุด 120 เฟรม เอาตรงว่าคือมันแบบ เป็นอะไรที่มันแบบมันดีอ่ะ มันแบบโหมัน smooth มาก แต่ก่อนพีเล่น 120 เฟรมใน iPhone 14 Pro Max รู้สึกว่ามันจะมีอาการกระตุกนิดหน่อยครับ แต่พอพีมาเล่นกับ iPhone 15 Pro Max รู้สึกว่ากระตุกนี่แบบมันไม่มีอ่ะ เฮ้ย คือมัน work มาก เล่น ROV แบบ จากแต่ก่อนอ่ะพี่แพ้บ่อยมาก เพราะว่าบางทีอะครับ ping มันมาเนาะ เพราะว่า CPU ของตัว iPhone 14 Pro Max บางทีมันก็ดีนะ เอาตรงว่าถ้าใครไม่เล่นเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แต่เล่นเกมก็ดีนะ ปรับ 60 เฟรมสบายๆครับ iPhone 14 Pro Max แต่พี่น่ะใช้งานตัว iPhone 15 Pro Max เล่น 120 เฟรมนี่บอกเลยว่ามันโคตรลื่น ลื่นแบบโหมันจะลื่นขนาดนี้ได้เหรอ แบบ CPU คือแรงมาก 6 core ครับผม GPU ก็ 6 core เหมือนกันบอกเลยว่ามันเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่แบบเล่นเกมนี่แบบโคตรแรงอ่ะ แรงมากๆครับผมในการใช้งานตัวนี้ถือว่าหายห่วงครับ PUBG Mobile ปรับได้เป็น Ultra HD ครับ ถือว่าสูงสุดครับ 90 เฟรมนี่เราอัปเดตในอนาคตนะผมอาจจะมีแน่นอนครับ ไม่อาจหรอกครับ มันมีแน่นอน 90 เฟรม แนะนำว่ารอครับ บอกเลยว่า ตัว PUBG Mobile จะ scope ก็ถือว่าไหลลื่นครับ ตามแบบ iPhone เลยแน่นอนนะครับ เล่นเกมนี่หายห่วงครับ iPhone บอกเลยว่ามันตอบโจทย์มาก Free Fire Map ปรับสูงสุดได้สบายหายห่วงครับ ข้อนี้ Free Fire Map นี้ได้เปรียบมากครับผมในการใช้งานถือว่าไหลลื่นครับ PUBG Mobile Free Fire Map Genshin Impact ครับ ปรับได้สูงสุดนี่แบบ โห มันแบบ work มากครับผม กราฟิกมันแบบมันเหมือนในคอมมาเล่นในคอมอ่ะ มันรู้สึกว่าขออวยแล้วกันเต็มๆ มันรู้สึกว่าหน้าจอของมันครับ สีสันออกมาได้อย่างสวยงามจริงๆ แล้วก็ภาพออกมาครับ มันดูมีมิติ มันดูแบบ 3D มันประมวลผลออกมากับ CPU แบบสุดยอดมาก บอกเลยว่าใครเล่นเกม Genshin Impact สีสันของภาพคือ the best the best สุดครับ แบบมันสุดยอดมากแบบ มัน work อะเอาตรงว่ามัน work จริงๆครับ กับตัวนี้ถือว่าหายห่วงมาก แบบเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่น Genshin Impact ที่สุดยอดมากในการใช้งานตัวนี้ ถือว่าหายห่วงสุดๆ เอาตรงว่ามันสุดๆ แล้วการตัดต่อวิดีโอครับ ถ้าใครหาสมาร์ทโฟนที่เอาไปทำคอนเทนต์ในการตัดต่อวิดีโอ iPhone 15 Pro Max ตอบโจทย์มากครับ ในการ render ในการ Import ไฟล์ครับผมว่า Import ไฟล์เข้าไปยังตัวโปรแกรมตัดต่อครับ LumaFusion ที่ผมใช้งานมา ถือว่าสุดยอดมาก work มาก ตัดต่อ LumaFusion ถือว่าเป็นอะไรที่ work สุดๆครับ บอกเลยว่า work มาก เอาตรงว่ามันเป็นอะไรที่แบบพี่อยากให้เป็น the best มากในสมาร์ทโฟนที่ตัดต่อวิดีโอ คือไม่อยากอวยครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรกับ Apple นะ แต่พี่ก็ในฐานะผู้ใช้งานจริงครับ ที่พีชอบอ่ะ คือ CPU ครับ A17 ตัดต่อวิดีโอคือ work มาก work สุดๆ ในการใช้งานครับ แล้วก็แสงหน้าจอของตัวนี้ครับ สีสันหน้าจอในการดูพวกรูปภาพ ในการดูวิดีโอ ในการดูคอนเทนต์ต่างๆครับ ดู Netflix มันรู้สึกว่าสีสันหน้าจอมันไม่ล้าตาครับ มันใช้งานมาคือแบบพี่เคยใช้ Android ที่เป็นหน้าจอ AMOLED แบบเข้มๆครับ รู้สึกว่าสีสันหน้าจอมันจะแบบว่า มันแบบมันเหนื่อยเหนื่อยสายตาเรามากครับ แต่ตรงนี้คือสีสันหน้าจอแบบโหมันดูแบบนานๆแบบสบายตามากในการใช้งานตัวนี้ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบใช้งานดีจริงๆครับ ในเรื่องการดูคอนเทนต์ต่างๆ ในการใช้งานหน้าจอ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ work สุด work จริงๆเอาตรงว่ามัน work มากในการใช้งานตัวนี้ครับ เอาตรงแบบที่พีใช้งานมาประทับใจจริงๆนะ คือแบบอยากอวยจริงๆอ่ะแต่ก็อวยตามนี้แหละครับผมใช้งานมาก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ตัวครบตัวจบนะครับ แต่ถ้าตัดเรื่องความร้อนไปก็ถือว่าโอเคเนาะในการใช้งานตัวนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีชอบมากนั่นแหละในการอวยแล้วกันว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่พีก็เอาข้อดีข้ออวยของพีเนี่ยไปกลบกับข้อเสีย ถือว่าเป็นข้อดีที่จะมากกว่าข้อเสียเอาตรงสมมติง่ายคือความร้อนนี่เอาตรงว่าถ้าใครรับความร้อนได้ก็มา iPhone ครับ แต่ถ้าใครรับความร้อนไม่ได้ก็เชิญไปรุ่นอื่นครับเนาะในการใช้งานนะครับ แต่ทุกอย่างครับมันมีข้อดีข้อเสียดังนั้นก็พิจารณาดูครับ แต่บอกเลยว่าพีประทับใจมากตั้งแต่ใช้งานมา 2 สัปดาห์ ในเรื่องงานวิดีโอ ในเรื่องเล่นเกม ในการตัดต่อวิดีโอ ในเรื่องพอร์ต Type C ในเรื่องการใช้งานต่างๆ มันคือ performance ของพีที่พีชอบมากกับตัวนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ PK ขอจบคลิปในการรีวิวข้อดีแบบอวยแล้วกันครับกับ iPhone ตัวนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ